นี่นะหมุนได้รอบเลยนั่นไงครับ หลุดโชว์ไปเลยครับเนาะ สวัสดีครับผมพบกับช่อง CharAm Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้จะมารีวิวงาน SHODO SUPER นะครับ ไม่แน่ใจว่ามีใครรู้จักไหมนะครับ เป็นงานพรีเมียม bandai นะครับ งาน pre Bandai เนาะก็คือจะมีกล่องน้ำตาลแบบนี้ครับนี่ประมาณนี้ SHODO SUPER Ninja Sentai Kakuranger นะครับ ก็จะเป็นเหมือนพลาสติกประกอบของขบวนการ Sentai ประมาณนี้คล้ายๆกับตัวโชโดธรรมดาเนาะแต่ว่าอุปกรณ์เขาจะเยอะมากๆเลยนะครับ นี่นะครับเป็นกล่องเขาเนาะจะบอกว่าแพ็กเกจนี้มีทั้งหมด 5 ตัวนะครับนี่เนาะโอเคแต่ละตัวก็น่าจะรู้จักกันอยู่บ้างนะครับนินจาเรดนินจาไวท์นินจาบลูนินจาเยลโล่นินจาแบล็กนะครับนี่ด้านข้างด้านแรกนะครับจะเป็นรูปของทั้ง4นินจาเนาะนี่นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นนินจาเรดซาสเกะคนเดียวเลยนะครับแล้วด้านหลังก็จะบอกนะครับว่าแพ็กเกจนี้มีอะไรบ้างเนาะนะครับเป็นมีพวกอุปกรณ์ต่างๆเนาะมือกี่คู่แล้วเนี่ยมหาศาลเลยนะครับดาบต่างๆเนาะนี่นะครับอันนี้ผมได้มาเป็นล็อตประเทศไทยนะครับก็เขาจะเขียนอยู่เนาะนี่นะครับว่า sell outside Japan only นะครับก็คือขายต่างประเทศเท่านั้นไม่ใช่ของที่ขายในญี่ปุ่นนะครับก็จะไม่มีลูกอมมาให้ลูกอมอม Candy Toys เนาะตัวรามูเนะนะครับไม่มีโอเคเดี๋ยวผมจะประกอบแล้วเดี๋ยวมาดูนะครับว่าด้านในมันเป็นอย่างไร ครับและผมก็ได้ทำการติดสติกเกอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับบอกได้เลยว่าชุดนี้นะครับตัว SHODO SUPER นี่เป็นชุดแรกของผมนะครับสติกเกอร์เยอะมากๆนะครับเยอะแบบเยอะจนต้องร้องขอชีวิตนะครับผมใช้เวลาติดประมาณ 5 วันแล้วครับคือสายตาผมก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายเนาะมันก็เลยค่อนข้างเสียเวลานะครับติดไปได้สักชั่วโมง2ชั่วโมงก็ปวดหัวอะไรเงี้ยครับปวดตาเนาะโอเคก็บ่นกันพอแล้วเนาะเดี๋ยวมาดูจุดขยับต่างๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะนินจาเรดซาสเกะเนาะตัวชุดนี้นะครับก็จะแบ่ง body เป็น 2 แบบเนาะคือเป็น body ผู้ชายแบบนี้กับ body ผู้หญิงของนินจาไวท์ซึรุฮิเมะเนาะโอเคมาดูตัวผู้ชายก่อนนะครับเพราะว่าตัว body ผู้ชายที่เหลืออีก 3 ตัวเหมือนกันหมดเลยนะครับต่างกันแค่ตรงหน้านะครับตัวนี้เขาจะลงสีมาให้นะครับถือว่าแบบเกือบ 100% เลยเนาะที่ตัวนะครับไม่รวมเจ้าคาคุเรมารุเนาะตัวดาบนะครับถอดออกไปก่อนจะเป็นชิ้นสติกเกอร์หมดเลยนี่นะครับที่หัวลงสีมาให้สีทองสีดำแล้วก็ตัดเส้นสีขาวมาสวยงามมากนี่นะครับตรงหน้าอกก็ลงมาให้เนาะสัญลักษณ์คาคุเรนเจอร์มีมาให้หมดเลยนะครับแล้วก็ตรงเข็มขัดนี่เป็นพลาสติกแยกชิ้นนะครับถอดให้ดูนะครับจะเป็นแยกชิ้นสำหรับเอาไว้ทำสีได้เลยนะครับใครทำเป็นเนาะและตรงแขนก็เป็นพลาสติกแยกชิ้นนะครับสีขาวสีดำสีแดงนี่แยกออกมากันหมดเลยตัวนี้สามารถถอดได้นะครับเอาไว้ใส่ตัวอุปกรณ์อื่นๆเนาะครับชิ้นขาก็เป็นแยกชิ้นเหมือนกันนะครับสีขาวสีดำเนาะถือว่าโอเคมากๆโอเคมาดูข้อต่อกันนะครับส่วนหัวนะครับมันก็จะขยับได้หมุนได้รอบเลยเนาะ ก้มเงยได้เล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยจะเป็นการเอี้ยวตัวแทนแล้วก็ตรงตัวนะครับเป็น2ชิ้นเนาะหมุนได้นะครับ แล้วก็แหงนได้ขนาดนี้ระดับนี้เลยก้มได้ประมาณนี้นะครับ ตรงเอวนะครับก็จะสามารถดึงขาได้เพื่อเพิ่มจุดขยับนะครับเพิ่มความกว้างเนาะจะเป็นประมาณน่าจะ2ขั้นนะครับนี่นะครับ1ขั้นนี่ออกมาแล้ว2เลยนะครับประมาณนี้เนาะเวลาเก็บว่า1 2ไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหมนะ <laughs> โอเค นี่นะครับก็คือยืดเพื่อให้มันเตะได้แบบเตะสูงประมาณนี้เนาะเกือบจะ180เลยนะครับเนาะนะครับวาดขาได้สูงขนาดนี้เลยนะครับมองเห็นไหมผมพอดีผมเปลี่ยนมุมกล้องนะครับมันอาจจะยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นี่นะนี่นะครับเตะได้แบบนี้เลยก็หมุนได้นะครับจะมีจอยมาให้หมุนได้นะตรงต้นขานี่นะครับพลาสติกก็ถือว่าเกรดโอเคนะครับผมไม่แน่ใจไม่มีความรู้เหมือนกันว่ามัน work แค่ไหนนะแต่ผมถือว่ามันก็สมราคาหรือเปล่า <laughs> เกือบ 3,000 บาทนะครับถือว่าแพงมากเลย <laughs> นี่นะครับข้อพับหัวเข่าเนาะจะงอได้แบบนี้นะครับเป็นจอยเดียวเนาะไม่ใช่ double joint นะครับนี่เนาะสองข้างเหมือนกันเลยนี่นะครับและข้อเท้านะครับสามารถงอได้แบบนี้เลยนะครับงอแบบนี้ ได้ประมาณนี้นะครับเตะขึ้น เตะลงเนาะนี่นะครับหมุนได้รอบเลยโอเคมาดูแขนกันนะครับแขนหัวไหล่ก็จะเป็น butterfly joint นะครับนี่จะได้เล็กน้อยนะครับไม่แน่ใจว่าในกล้องมองออกไหมเนาะนี่นะครับแล้วก็ตรงนี้แขนสามารถหลุดได้ค่อนข้างง่ายนะต้นแขนหมุนได้นะนี่นะหมุนได้รอบเลยนั่นไงครับ หลุดโชว์ไปเลยครับเนาะแล้วก็งอได้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีชิ้นส่วนมือมาให้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับนี่เนาะทั้งสองข้างมือกำมือแบมือทำท่าคาถานินจาอะไรอย่างเงี้ยนะครับถือว่าเยอะมากๆหลุดแล้วครับโอเคนี่นะครับมีของนินจาเรดเนาะโอเคเดี๋ยวมาดูตัวอื่นกันนะครับแต่ว่าผมจะไม่ได้ให้ดูจุดขยับแล้วเนาะจะดูแค่บริเวณหน้ากับตัวนะครับนินจาบูนะครับ น่าจะชื่อว่าไซโซนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะนี่นะครับลงสีมาสวยงามมากนะครับจุดขยับเหมือนกันหมดเลยนะหัวก็จะเป็นสีด้านนะครับฟ้าด้านๆตัวก็จะเป็นสีพลาสติกเลยไม่ลงสีตัวมาให้นะครับลงให้แค่เป็นเหมือนชิ้นพลาสติกแล้วก็แต้มสีตรงนี้เนาะนี่นะครับต่อไปนินจาเยลโล่เซไกนะครับตัวนี้ก็จะมีถือว่าเป็นตัวเดียวที่มี defect นะครับก็คือบริเวณหัวเนาะตรงแถบสีดำเขานี่นะครับคือว่าหนามากๆเลยนะครับถ้าเทียบกับตัวอื่นเนาะแถบด้านบนนะไม่แน่ใจว่าในกล้องจะสังเกตเห็นแล้วก็หัวไหล่เขานะครับฝั่งนี้จะโยกได้นะนี่นะครับเป็น butterfly joint แต่ฝั่งนี้โยกไม่ไปนะครับไม่สามารถขยับอะไรได้เลยผมได้เอาไดเป่าหรือว่าแงะดูแล้วนะครับก็ไม่สามารถขยับได้นะ <laughs> ก็เลยไม่ฝืนดีกว่านะครับกลัวหักเนาะหัวเขาจะเป็นสีเหลืองด้านๆนะครับเหมือนกันกับทุกตัวเลยนี่นะครับตัวที่4นะครับนินจาแบล็กนะครับตัวนี้ก็ถือว่าลงสีสวยนะครับสีดำที่หัวเป็นสีด้านเนาะแล้วก็ตัดขอบขาวมาสวยเลยนี่นะครับแต่ตัวนี้ก็คือถ้าติดนะครับก็จะติดที่สีเข็มขัดนะครับทุกตัวเลยสีมันพลาสติกพลาสติกนะครับนี่นะที่เข็มขัดนะครับเขาจะไม่เหมือนกันนะครับจะมีโลโก้อยู่เนาะตัว emblem เขานะครับ จะไม่เหมือนกันสักตัวเลยนะนี่นะครับมองเห็นไหมโอเคจุดขยับเหมือนกันหมดเลยนะครับแล้วก็ลืมแจ้งนะครับที่เข็มขัดเขาจะมีตัวอาวุธเขาเนาะนี่นะครับที่เป็นปืนกับมีดสั้นนะมีมาให้หลายแบบเลยนะครับนี่เนาะถอดได้อย่างนี้เลยและด้านหลังนะครับก็ที่เป็นคาคุเระมารุเนาะก็จะมีช่องใส่ฐานสำหรับยืนด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู body ตัวผู้หญิงกันนะครับ body ตัวผู้หญิงนะครับคนเดียวของทีมเนาะนินจาไวซูรุฮิเมะนะครับตัวนี้เขาก็จะปั้น body ตรงส่วนตัวใหม่เนาะแขนน่าจะเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็คือเป็นแบบเป็น part หน้าอกของผู้หญิงเนาะนี่นะครับแล้วก็ตรงเอวนะครับที่ปั้นใหม่เป็นชิ้นยางนะครับสามารถถอดออกได้นะครับชิ้นยางแล้วก็สามารถแหวกได้อย่างนี้นะครับเพื่อทำท่าต่างๆเนาะนี่นะครับถอดออกมาจะเป็นแบบนี้เนาะทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับเหมือนกันเอาไว้จัดท่าต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะใส่ยากหน่อยนะครับนี่นะครับใส่ได้เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็จะงอขาได้แบบนี้เลยนะครับสำหรับทำท่าต่างๆตัวชิ้นกระโปรงก็จะเปิดขึ้นมานะครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นยางแข็งๆเนาะ บางทีงอขาแป๊บๆมันก็จะดีดลงนะครับเนี่ยครับเนาะโอเค แต่ตัวนี้ขาตัวตรงท่อนขาก็ไม่ได้เป็น double เป็นแบบที่ยืดได้นะครับเพื่อให้เตะสูงอะไรอย่างนี้เนาะตัวนี้ก็เลยจะขยับขาได้น้อยที่สุดนะครับโอเคดูบริเวณหน้าเนาะก็จะลงสีเป็นสีเงินมาให้ด้วยนะครับที่รอบตัว visor นะครับถือว่าโอเคเลยด้านหลังเหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ต่างๆว่ามีอะไรบ้างนะและนี่ก็เป็น part อาวุธต่างๆเนาะเดี๋ยวจะหยิบให้ดูทีละชิ้นนะครับซึ่งพวกนี้จะใช้สติกเกอร์เยอะมากเลยนะครับหลายแผ่นมากโอเคชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นเจ้าคาคุเระมารุเนาะนี่นะครับจะเป็นดาบ ที่อยู่ในพร้อมกับฝักดาบเลยเนาะก็เป็นชิ้นสติกเกอร์หมดเลยนะครับนี่แล้วก็ตรงปลายตรงด้ามจับดาบเขาเนาะเขาจะเป็นโลโก้ของแต่ละคนนะครับจะไม่เหมือนกันอันนี้อย่างอันนี้เป็นของนินจาเรดนะครับนี่นะนินจาแดงเนาะจะให้ดูของอีกคนนึงนะครับก็จะเป็นโลโก้เขาเนาะ บริเวณหัวดาบนี่นะครับมองเห็นไหม นี่นะครับจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ชิ้นสติกเกอร์ส่วนอื่นเหมือนกันหมดเลยนะแล้วก็จะเป็น part ฝักดาบนะครับเอาไว้สำหรับใส่หลังตอนที่ดึงดาบเจ้าคาคุเระมารุออกมาแล้วเนาะนี่นะครับตัวดาบก็จะเป็นสติกเกอร์แปะเหมือนกันนะครับก็เป็น part สีดำเนาะแปะสติกเกอร์สีเงินนะครับเวลาใส่ก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่าชิ้น part มือนี่เขาเป็นยางนิ่มๆหมดเลยนะครับไม่ได้เป็นพลาสติกแข็งๆนะครับจะประมาณนี้นะนี่นะครับโอเคสำหรับชิ้นดาบผ่านไปแล้วนะครับไปดูชิ้นต่อไปเนาะก็จะเป็นดาบอัสนีบาตคำรามฮิคาริมารุนะครับเป็นดาบ เหมือนกับ item พิเศษของนินจาเรดเนาะนี่นะครับตรงนี้เป็นชิ้นสีเหลืองนะครับแล้วก็แปะสติกเกอร์หมดเลยอีกแล้วนะครับสติกเกอร์ทั้งชิ้นเลยตัวนี้ก็สามารถรวมกับคาคุเระมารุได้นะอาจจะเป็นชิ้นนี้แหละเนาะเพราะว่าตรงปลายเขาจะไม่มีสติกเกอร์นะครับสามารถเสียบรวมกันได้เลย นะครับแบบในหนังเลยเนาะชิ้นต่อไปจะเป็นชิโนบินักเคิลนะครับเขาจะมีมาให้ ทั้งสองข้างเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเนาะแต่นี้ผมหยิบมาให้ดูแค่2สีก่อนนะครับเพราะว่าชิ้นส่วนมันเยอะมากนะครับตัวนี้ก็สามารถใส่ให้ผมใส่นินจาเรดให้ดูนะก็จะเป็นชิ้นพลาสติกสีแดงเนาะกับสีดำนะครับประกบกันแล้วก็ด้านบนเป็นสติกเกอร์นะครับจะประมาณนี้เนอะนะครับถือว่าโอเคนะครับสติกเกอร์เขาสวยอยู่นะแล้วก็ตัวชิโนบินัคเคิลนะครับก็จะติดกับอาวุธประจำตัวของแต่ละคนด้วยนะครับก็คือนี่นะครับเป็นของสีแดงเนาะชื่อ Red Slide นะครับเป็นเหมือนดาวกระจายนะครับสามารถสวมแบบนี้ได้ชิ้นนี้เขาจะประกบอยู่ตรงนี้นะครับนี่เนาะ สวมได้เลยไม่แน่ใจว่าทุกคนมองเห็นไหมนะครับส่วนชิ้น Red Slide นี่ก็เป็นสติกเกอร์ยกแผ่นเลยนะครับ นี่นะครับตัว White Beak เนาะ ก็จะเป็นสติกเกอร์แปะหมดเลยนะครับบนชิ้น part สีขาวเนาะแปะอยู่บนตัวชิโนบินัคเคิลเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าผมจะให้ดูนะครับ วิธีประกอบเนาะของนินจาไวท์กับนินจาเรดจะไม่เหมือนกันนะครับของนินจาเรดนะครับเวลาถอดชิ้นนี้นะจะมี part สีขาวติดมาด้วยนะครับแล้วเราก็สวมแบบนี้เลยมันจะเป็นการถอดชิ้น part สีขาวออกมาทั้งคู่เลยนะครับก็จะติดประมาณนี้แต่ของนินจาไว้นะครับนี่ของนินจาเรดที่ถอดมาเนาะถอดนินจาไว้ให้ดูนะครับนินจาไว้จะถอดแค่ตรงนี้นะครับจะมาไม่เหมือนกันนะนี่นะครับนินจาไว้จะไม่มี part สีขาวมาให้เนาะแล้วก็เสียบประกบกันได้เลยจะเป็นเหมือนส้อมเสียงหรือเปล่าหรือว่าประมาณนี้นะครับไม่แน่ใจว่าเรียกอาวุธไทยว่าอะไรนะผมก็ไม่ได้ดูนานแล้วนี่นะครับของนินจาบูก็จะเป็นเจ้าบูช็อตนะครับนี่นะครับเหมือนชิ้นสติกเกอร์หมดเลยนะครับยกเว้นเป็น part สีฟ้าแล้วก็ให้แปะสติกเกอร์นะครับ Yellow Claw นะครับเป็นกรงเล็บที่แบบว่ายืดได้เนาะเขาจะเป็นเชือกยิงออกไปนะครับแต่นี้ไม่มี part เชือกมาให้นะครับมีให้แค่นี้ <laughs> เป็นสติกเกอร์นะครับเป็น part สีเหลืองเหมือนเดิมและสุดท้ายนะครับเป็นหน้าไม้ของนินจาแบ็กนะครับชื่อว่าแบ็กโบนะครับนะครับประมาณนี้เนาะสติกเกอร์ถือว่าแปะยากนะครับเจ้า Laser Knife นะครับกับปืนผมไม่แน่ใจว่าปืนชื่อว่าอะไรนะครับเป็นอุปกรณ์ที่หยิบเหน็บมาจากตรงเอวนะครับนี่นะมองเห็นไหม นี่นะครับเป็นสติกเกอร์แปะบน part สีดำนะครับสติกเกอร์สีทองแปะบน part สีดำคาคุเรนเจอร์บอลนะครับนี่นะก็จะเป็นรูตรงบริเวณก้นนะครับให้มันตั้งได้เนาะนะครับเขียนว่าคาคุเรนเจอร์นะครับคลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าอุปกรณ์เยอะมากเลยแล้วก็ part เสริมของนินจาเรดนะครับดาบเพลิงอัคคีของมุเทคิโชกุนนะครับถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่านานมากแล้วนะครับนี่นะเป็นสติกเกอร์นะครับเป็น part ดำ part ทองแล้วก็เป็นชิ้นสติกเกอร์แปะบน part สีทองโอเค นะครับคัมภีร์เวทมนต์นินจานะครับแบบที่ยังไม่ได้ดึงออกมาและแบบที่ดึงออกมาแล้วนะครับนี่มีมาให้ทุกคนเลยนะครับคนละชิ้นคนละชิ้นหมดเลยนี่ดึงออกมาก็อ่านว่านินจานะที่เอาไว้แปลงร่างเป็นหุ่นร่างสุดยอดนะครับนี่ด้านหลังเป็นสติกเกอร์หมดเลยนะครับแปะยากมากนะครับชิ้นนี้ทำผมตาเขไปหลายวันเลยนะครับและก็จะมีมือประจำตัวนะครับสำหรับทำท่าประจำตัวของเขาเนาะเป็นชิ้นส่วนยางนิ่มๆนะครับทุกคนก็จะได้มือแบบที่เป็นเอกลักษณ์แต่ละอันมาไม่เหมือนกันเนาะนี่นะครับ แล้วก็มือที่ทุกคนมีนะครับเป็นแบบนี้เป็นพลาสติกนิ่มๆเหมือนกันนะครับยังไม่ได้แกะออกจาก part เลยครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวงาน SHODO SUPER Ninja Sentai Kakuranger นะครับเป็นงานพรีบันไลนะครับพรี bandai เนาะเล่นมุกนิดนึงนะครับนี่นะครับหน้ากล่องเขาเนาะ โอเคให้ดูเท่านี้พอเนาะนี่นะครับให้ดู part อุปกรณ์เต็มๆอีกทีนะครับด้านหลังมหาศาลเลยนะครับมหาศาลเลยนี่สำหรับผมมองว่าสำหรับคนที่ชอบเรื่องนี้นะครับผมมองว่าคุ้มคุ้มมากๆนะครับพวกอุปกรณ์ต่างๆมีให้แบบ 98% เลยนะจะขาดพวกมอไซค์อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นเนาะแล้วก็อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันเป็นพลาสติก แบบเบาๆเนาะมันก็จะล้มง่ายหน่อยนะครับฐานไม่ได้แข็งแรงมากนะครับนี่นะครับอันนี้ก็ติดอาวุธให้ครบทุกตัวเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยอีกครั้งนึงนะครับแล้วก็อย่าลืมไปหามาจับจองกันนะผมบอกเลยว่ามันคุ้มมากๆนะครับแต่ว่าข้อเสียคือสติกเกอร์เนาะสติกเกอร์เยอะจริงๆนะครับเยอะแบบเยอะมากๆนะครับถ้าใครตาไม่ดีก็ติดหลายวันหน่อยเหมือนผมเนาะผมสายตาไม่ค่อยดีนะครับติดไปสักเกือบ1อาทิตย์เนาะนี่นะครับโอเควันนี้ก็ไปแล้วครับก็สวัสดีครับผมไว้ติดตามคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ
ドロドロドロシュリシュリシュリケン。